สวัสดีผมแบมจากเพจหยอยไปไหน วันนี้ผมอยู่ที่ขุมน้ำท่าแตงจังหวัดพังงา ช่วงก่อนเนี่ยขุมน้ำท่าแตงเป็นจุดท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่น่าสนใจของจังหวัดพังงาด้วยความที่ที่นี่เนี่ยมีน้ำเป็นสีเขียวมรกตแต่ข้างล่างค่อนข้างใสจึงเป็นที่ที่นักท่องเที่ยวชอบมาว่ายน้ำเล่นกันพายเรือถีบกัน วันนี้ ขุมน้ำท่าแตงได้เปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งแล้ว ผมกับเพื่อนๆเองก็จะมาดำน้ำที่นี่กัน ไฮไลท์ของขุมน้ำท่าแตงเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยมันเคยเป็นเหมืองเก่ามาก่อน เพราะฉะนั้นข้างใต้มันก็จะมีพวกสิ่งก่อสร้างเก่าๆที่ยังคงหลงเหลืออยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างใต้จะเป็นยังไงบ้าง
แกก็ขึ้นชื่อนะ เหลือวาวตูดไม่มีแต่มาวาวมาอยู่ข้างบนมันง่ายตอนลงอะ
เมื่อเราประกอบอุปกรณ์กันเรียบร้อยก็ถึงเวลาลงน้ำ ไม่ไกลจากจุดเริ่มต้นก็มีเจ้าปลาดุกว่ายเข้ามาทักทายพวกเรา ที่นี่เนี่ยเราสามารถพบปลาได้ประมาณ 3-4 ชนิดด้วยกันคือปลาดุก ปลาช่อน ปลาหมอช้างเหยียบ ปลาไน แต่พักหลังๆเนี่ยผมไม่เห็นเจ้าปลาไนนานมากแล้ว ถ้าใครเจอมันก็ฝากทักทายมันด้วย สภาพพื้นผิวของที่นี่เนี่ยเป็นชั้นตะกอนทับถมกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณควบคุมการลอยตัวได้ไม่ดี นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณและเพื่อนร่วมทีมของคุณ จากจุดเริ่มต้นมายังทิศตะวันออก เราก็จะพบกับทุ่งสาหร่ายข้าวเหนียวขนาดใหญ่ สาหร่ายข้าวเหนียวเนี่ยเป็นพืชน้ำจืดชนิดหนึ่งที่ยาวได้ประมาณ 1 เมตร แล้วก็มีใบเป็นรูปกระเปาะเอาไว้ดักแมลง ระหว่างทางไปยังทิศใต้จากจุดเริ่มต้น เราก็จะเห็นซากปรักหักพังอยู่ระหว่างทาง จะเห็นแนวเสาอยู่ใต้น้ำทอดยาวไป ในยุคที่การทำเหมืองแร่ยังคงรุ่งเรือง สถานที่เหล่านี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนอาชีพหลักของชาวภาคใต้ ทำให้ผมรู้สึกเหมือนได้มองย้อนกลับไปในอดีต เมื่อครั้งที่วิถีชีวิตของผู้คนยังคงผูกพันกับการทำเหมืองแร่ ไม่นานมากนักเราก็มาถึงจุดไฮไลท์สำคัญของขุมน้ำท่าแตง นั่นก็คือนั่งร้านเก่าขนาดใหญ่ บริเวณนี้เนี่ยมีความลึกสูงสุดอยู่ที่ 9 เมตร แล้วก็เป็นจุดที่นักดำน้ำ นักฟรีไดฟ์ชื่นชอบที่จะมาถ่ายภาพกัน ขุมน้ำท่าแตงเองเนี่ยก็มีร้านอาหาร ร้านเครื่องดื่มคอยให้บริการนักท่องเที่ยวอยู่ ใครแวะเวียนมาเที่ยวที่นี่ก็อย่าลืมไปอุดหนุนพวกเขากันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีจ้า